ขอเจริญพรธรรมะเช้านี้ที่ท่าอากาศยานดอนเมือง เตรียมจะขึ้นเครื่องไปบรรยายที่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้ข้อคิดเช้านี้ว่า เมื่อชีวิตของเราบินได้ไกล เมื่อบินไปแล้วก็อย่าบินไปไกลเสียจนลืมบิดามารดาผู้ให้กำเนิด การที่ปีกกล้าขาแข็งถึงขนาดกับบินได้นับว่าเป็นเรื่องดี แต่ถึงจะบินได้เราก็ไม่ลืมว่าเท้าเราเคยเหยียบดิน เท้าเราเคยติดพื้น อย่าลืมว่าเราเป็นลูกใคร ใครเป็นครูบาอาจารย์ ใครเป็นผู้ปกปักรักษาคุ้มครองผืนแผ่นดินที่ทำให้เรามีเท้าเหยียบดินอยู่ อาการของเรา อาการเราครบ32เกิดมาเป็นคนได้ ก็เพราะผู้มีพระคุณแม้จะบินได้ไกลก็อย่าลืมว่าเท้าเหยียบดิน เพราะเมื่อถึงคราวเจอทางตันของชีวิตทางออกฉุกเฉิน คือการกลับไปหาผู้มีพระคุณก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็อย่าบินไปไกลเกิน เพราะการบินกลับมา ก็จะบินยาก เพราะว่าทางออกอาจจะ ต้องกลับบ้านไปหาคนที่รักเรา เพราะเมื่อถึงคราวช่วงขาลงของชีวิตนะชีวิตเมื่อจะต้องมีช่วงลงบ้าง ดาวของชีวิต ก็อย่าได้ลืมว่าผู้มีพระคุณของเรามีความสำคัญแม้เราจะบินได้ไกล แต่ ช่วงขาขึ้นช่วงขาลงผู้มีพระคุณก็ไม่เคยลืมเรา หรือถ้าวันนี้อาตมาก็นึกอยู่เสมอทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องนะเราบินได้ นะถ้าจะบอกว่าพระวิเศษเหาะได้ บางทีถ้าเหาะแล้วลืมตัว เหาะแล้วลืมตัวลืมตนว่าเราได้อะไรมาจากไหนเท้าไม่เหยียบดินทั้งๆที่เท้าก็เคยเหยียบดิน พระที่เหาะได้ก็อาจจะไม่วิเศษ ถ้าหากว่าเหาะแล้วลืมตัว เพราะเมื่อถึงคราวฉุกเฉินของชีวิต อุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตก็คงช่วยไม่ได้มากเท่ากับสติ เมื่อมีสติรู้ว่าเรา ได้อะไรมาจากใครและไม่ลืมผู้มีพระคุณก็นับว่าเป็นการดีมากๆ วันนี้ธรรมะช่วงเช้ากับการเดินทางลงใต้ แล้วก็จะบินขึ้นเหนือเชียงใหม่ แล้วก็ต้องบินกลับมา ยะลาปัตตานีอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอเจริญพรธรรมะกับการบินที่ไม่ลืมว่าเราต้องเดินดินทุกคน ขอเจริญพร